พิษณุโลกนะครับก็มีเขาบอกว่ามีการฮิตกันนะครับเปิดร้านข้าวแกง10
ครับ
บาทพี่โอ
อุ้ย
ครับบอกคู่สามีภรรยาเนี่ยเปิดร้านอิ่มนะครับอิ่มหลายแกงนะครับแทนร้านอาหารทะเลนะครับก็ขายตั้งแต่6 โมงเช้าถึง1 ทุ่มครับแถมเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับช่วยคนมีรายได้น้อยได้อิ่มทั่วหน้าด้วยคือ10
ครับ อืม
บาทแล้วยังคนละครึ่งอีกนะ
เหลือ 5 บาทนะฮะโอ้โห อย่างนี้คนแน่นร้านสิ
ก็ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ บอกว่านะครับที่ร้านข้าวแกง10 บาทเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการขายอาหารนะครับ
ครับ
ที่เริ่มการปรับการขายมาขายข้าวแกงในราคาถูกนะครับโดยเฉพาะในราคา10 บาทนะครับแม้ว่าจากราคาขายจะดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะไม่ได้กำไรนะครับแต่ว่าหลายร้านที่เปิดร้านขณะนี้นะฮะต่างตอบเสียงด้วยกันว่าพอได้กำไรแล้วก็อิ่มใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ อืม
ทำให้พี่น้องประชาชนได้กินข้าวในราคาประหยัดนะครับ
ครับ
โดยที่ร้านอิ่มหลายแกง10 บาทข้าว10 บาทนะครับริมถนนสิงหวัฒน์นะครับก็คือถนนขาเข้าเมืองก่อนถึงห้างเซ็นทรัลนะครับตำบลพายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับร้านค้าที่เพิ่งเปิดขายใหม่เมื่อวันที่5 กันยายนที่ผ่านมานะครับของคู่สามีภรรยานะครับคุณฤทธิรงค์ทองคำอายุ40 ปีนะครับแล้วก็นางสาวอรวรรณกลิ่นหอมอายุ25 ปีนะครับเป็นอีกร้านเขาเรียกว่าเป็นอีกร้านข้าวแกงราคาถูกร้านหนึ่งนะครับที่กำลังได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปแล้วก็แวะมาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยนะครับโดยเปิดร้านตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับโดยบรรยากาศเช้านี้ครับทั้งคนทำงานประชาชนทั่วไปนะครับนักศึกษาก็มาสั่งข้าวกินกันเนืองแน่นนะครับโดยทางร้านเนี่ยจะตักกับข้าวใส่ถ้วยวางไว้บนโต๊ะนะครับให้ลูกค้าได้หยิบเองแล้วก็ให้ลูกค้าตักข้าวแล้วก็น้ำดื่มด้วยตนเองนะครับราคากับข้าวถ้วยละ10 บาทนะครับราคาข้าวเปล่าจานละ10 บาทน้ำดื่มฟรีนะครับข้าวจานต่อไปตักได้ไม่อั้นนะครับนอกจากนี้นะครับขนมหวานที่เพื่อนเจ้าของเนี่ยเขาทำมาขายสดๆเนี่ยก็สนนราคาไม่แพงครับชิ้นละ 10-13 บาทนะครับส่วนกับข้าวใส่ถุงเนี่ยทางร้านคิดถุงละ 15-20 บาทนะครับนอกจากนี้นะครับทางร้านก็ยังรับโครงการคนละครึ่งอีกด้วยนะครับโดยนางสาวอรวรรณนะครับเจ้าของร้านได้เปิดเผยว่านะครับเดิมเนี่ยตนเองและสามีประกอบกิจการขายอาหารทะเลที่ร้านแห่งนี้แหละครับแต่ว่า
อืม ครับ
เปิดร้านขายอาหารทะเลได้ประมาณ3 ปีครับช่วงหลังๆเนี่ยคือเริ่มขายฝืดๆครับจึงปรึกษากันและได้ข้อสรุปว่าจะเปิดร้านขายข้าวแกง10 บาทดีกว่านะครับสินค้าอาหารราคาประหยัดกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้น่าจะขายได้ดีนะฮะ
อืม
ก็ในแต่ละวันเนี่ยก็ทำกับข้าววันละ20 อย่างนะครับก็ทำมาเสริมตลอดทั้งวันนะครับให้เห็นว่าลูกค้ามากินหลากหลายนะครับบางคนเนี่ยมากินแค่กับข้าว1อย่างข้าว1อย่าง20
โอ้ ฮะ
บาทละก็อิ่มได้แล้วครับบางครอบครัวก็มา2คนกับข้าว3อย่างข้าว2จานก็แค่50
อืม อืม
บาทครับ
เออจริง
2คนก็อิ่มได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จากการเปิดขายมาตั้งแต่วันจันทร์ที่5 กันยายนเป็นต้นมานี่เพิ่งเปิดสดๆร้อนเลยนะฮะ
ครับ
ก็ลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายแล้วครับเรียกว่าลักษณะแบบปากต่อปากแล้วก็ลูกค้าที่ทำงานประจำทำงานห้างก็ขอให้เปิดถึงช่วงเย็นได้หรือไม่นะครับเพราะเป็นเวลาเลิกงานครับตนจึงขยายกิจการไปถึง1
ครับ
ทุ่มเมื่อคุณโหทำงานหนักมากครับ6 โมงถึง1
อืม ขยันขยัน
ทุ่มนะฮะ6 โมงเช้านะครับไม่ใช่
ฮะฮะ ฮะ
6 โมงเช้านะฮะ
โอ้โห
ก็จากการตรวจสอบถามจากลูกค้าที่มารับประทานที่ร้านนะครับ ต่างบอกว่านะครับกับข้าวอร่อยแล้วก็ราคาถูกครับ เช่นวันนี้มีปลากระพงผัดด้วยนะครับ ขายถ้วยละ10 บาทเองนะครับ
เฮ้ย
ลูกค้าหลายคนที่มารับประทานส่วนใหญ่จะหยิบกับข้าว2อย่าง แล้วก็
ฮะ
ข้าว1จานก็รวมกัน30 บาทแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดที่มีพ่อค้าแม่ค้าต่างคิดโปรโมชั่นต่างๆนะครับขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนและก็ลูกค้าอย่างต่อเนื่องครับและก็หลายธุรกิจก็หันไปใช้วิธีขายถูกไม่ลดปริมาณนะครับแต่ยังได้กำไรเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจตนเองด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันใหม่นะครับ
อ่า ครับ ครับ